สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมษช่วงจังหวะที่ดาวพุธย้ายราศีดาวพุธจะย้ายราศีเข้าสู่ภพพันธุนะคะดาวพุธเนี่ยมาจากภพสหัชชะดาวพุธเนี่ยมาจากภพอรินะคะเข้าสู่ภพพันธุตั้งแต่วันที่3สิงหาคมไปจนถึงวันที่25สิงหาคมนะคะการติดต่อการสื่อสารงานจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณสร้างโอกาสให้กับคุณนะคะ ดาวพุธก็มาเล็งงานด้วยนะคะบางท่านมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆบางท่านมีโอกาสได้หุ้นส่วนใหม่ก็มีส่วนบางท่านนักค้านักขายนักเจรจาวาจาวาทศิลป์นำเป็นที่น่าเชื่อถือก็ส่งผลดีในเรื่องของงานอีกต่างหากนะคะ ใครที่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของงานก็จะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคในเรื่องของงานให้มันผ่านพ้นไปได้เนื่องด้วยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปสถิตภพอริด้วยนะคะก็ไปเล็งวินาศอีกนะคะก็ปัญหางานสะสางได้เช่นกันใครที่ต้องการเดินทางไกลก็จะมีโอกาสได้เดินทางไกลรวมไปจนถึงงานที่คุณต้องไปติดต่อเครือข่าย connection ต่างถิ่นแดนไกลก็จะเกิดผลดีเช่นกัน นะบางท่านมีโอกาสในเรื่องของงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหา นะคะตรงนี้ส่วนใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายซื้อมาขายไปหรือว่างานที่ไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์ นะคะก็จะยิ่งมีโอกาสที่ดีในการสื่อสารในการไลฟ์สดต่างๆนะคะตรงนี้ แล้วก็งานที่ไปในเชิงลักษณะที่งานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนานา ก็จะเกิดความก้าวหน้าเกิดความมั่นคงเกิดขึ้น นะคะช่วงนี้วาจาวาทศิลป์ นะโดดเด่นมากๆของชาวเมษส่วนในเรื่องของการเงินผลตอบแทนการเงินรายได้ทางการเงินจะเป็นไปในทิศทางที่ดีดาวพุธไปโยกถึงการเงินดาวการเงินของคุณนะคะก่อน22สิงหาเนี่ยดาวการเงินของคุณก็ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ด้วยอีกทั้งพอ22สิงหามาแล้วดาวการเงินของคุณก็อยู่ร่วมกับดาวพุธเจรจาพาทีใดๆวาจามีเสน่ห์กับลูกค้านะคะตรงนี้ก็นำพาโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินการทองส่วนบางท่านก็จะมีในเรื่องของใครที่ต้องการซื้อขายบ้านก็จะมีโอกาสได้ซื้อขายบ้าน นะคะบางท่านก็มีโอกาสรับทรัพย์ด้วยเช่นกันธุรกิจอสังหาได้ นะคะธุรกิจอสังหาธุรกิจทุกประเภทอย่างเช่นที่กล่าวไว้ข้างต้นก็คือพวกงานออนไลน์งานที่ต้องใช้คำพูดอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นงานที่ต้องไปลงมือลงแรงงานที่ต้องไปแก้ไขปัญหาอันนั้นก็เป็นเงินของคุณทั้งนั้นเลยและบางท่านจะมีโอกาสมีช่องทางการเงินพิเศษรายได้พิเศษเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือโชคกับเพศตรงข้ามก็ได้ด้วยอีกต่างหากค่าใช้จ่ายก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน ของใช้ในบ้านเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานา นะคะตรงนี้ส่วนความรักชาวราศีเมษชาวราศีเมษเนี่ยคู่รักครอบครัวเนี่ยคู่ไหนที่ยังไม่พร้อมจะมีลูกเนี่ยก็ป้องกันดีๆนะ นะคะส่วนคนที่มีปัญหาความรักอยากจะบอกว่ามีอะไรต้องเร่งคุยเร่งเคลียร์ ตรงนี้นะคะมันอาจจะเกิดในเรื่องของยิ่ง ช่วงนี้น่าจะมีในเรื่องของปัญหา รักทับซ้อนได้เช่นกันรักทางเลือกเลือกทางรักได้หมดนะคะตรงนั้น อะไรที่ไม่เคยรับรู้บางทีมันก็อาจจะเกิดการรับรู้หรืออาจจะมีการตัดสินใจการเคลียร์ใจต่อกันได้ส่วนสำหรับชาวโสดชาวโสดมีโอกาสค่ะนะมีโอกาสเพศตรงข้ามจะได้โชคกับเพศตรงข้ามรวมไปจนถึงวาจามีเสน่ห์ เช่นกันนะคะของชาวราศีเมษทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ที่ดาวพุธสถิตตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะดาวพุธคือดาวการสื่อสาร นะดาวความคิดนะคะการสื่อสารการเรียนรู้โอ้โหอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ย มันโดดเด่นมากๆอยู่แล้วนะคะมันโดดเด่นใครที่ต้องทำงานที่ต้องไปติดต่อคอนแทคนะคะลูกค้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยน่าจะส่งผลดีกับชาวราศีเมษด้วยคู่ค้าคู่เจรจาคู่หุ้นส่วนนำพาโอกาสความสำเร็จค่ะ บางท่านได้หุ้นส่วนเข้ามา บางท่าน ได้เพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามาก็จะส่งผลที่ดีใครที่ต้องการใครที่เปลี่ยนงานอะไรมานะคะส่วนบางท่านจะมีเกณฑ์การปรับเกณฑ์การเดินทางชีพจรรองเท้าไปติดต่องาน นะไปติดต่องานไปดีลงานต่างๆอย่างเงี้ยโอกาสก็มาเช่นกันรวมไปจะถึงบางท่านจะมีงานในเรื่องของงานที่ต้องปรับแก้ไขงานอสังหางานปรับรีโนเวทบ้านอะไรอย่างนั้นก็เกิดขึ้นด้วยอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องดีใครจะซื้อจะขายบ้านก็มีโอกาสการเปลี่ยนแปลงของคุณ มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่สู่โอกาสอะไรที่ดีๆค่ะที่คุณ ปรารถนาด้วยนะคะหรืองานอะไรใหม่ๆหรือคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะคืองานใจรักคืองานทางเลือกหรือสิ่งที่เราชอบนะคะโอกาสก็มาเช่นกัน ส่วนชาวราศีเมษในเรื่องของบ้านนะคะในเรื่องของบ้านบางทีมองในมุมมองว่าหนึ่งคุณอาจจะทำอะไรร่วมกันโปรเจกต์ภายในครอบครัวของคุณถ้าเป็นภายในครอบครัวก็น่าจะเป็นงานที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาก็ได้ นะคะตรงนี้อันนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีส่วนงานทั่วไปนะคะงานทั่วไปช่วงนี้ชั่วโมงทำเงินค่ะนะคะช่วงนี้เป็นชั่วโมงทำเงินจริงๆหรือใครรอคอยการตอบรับกลับมาอะไรบางสิ่งบางอย่างจากการที่คุณไปติดต่อเจรจาไปวิ่งเต้นไปเสนอโปรเจกต์เสนอโครงการคุณก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินที่มั่นคง นะคะหลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสมีโชคบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์ด้วยนะการเงินน่าจะอยู่ในช่วงทิศทางที่ดีด้วยขาขึ้น2จังหวะของคุณนะคะเพราะดาวพุธก็ไปยกถึงการเงินด้วยเช่นกันนะคะก็หมายถึงการเงินต้องมั่นคงในช่วงจังหวะนี้หรืออะไรที่มันส่งผลดีความก้าวหน้าและบางท่านจะมีลาภผลก็คืออาจจะมีโอกาสมีเรื่องของช่องทางการเงินพิเศษเงินอื่นๆเข้ามาเกี่ยวพันด้วยในตรงนี้นะคะเงินไม่คาดคิดเงินไม่คาดฝันได้เงินปุบปับได้ปุบปับรับโชคได้นะคะเช่นกัน ส่วน บางท่านค่าใช้จ่ายเครื่องมือสื่อสารใหม่หรือเปล่าทำบ้านใหม่หรือเปล่า เครื่องใช้ไฟฟ้าพังหรือเปล่านั้นซื้อของใหม่อยู่แล้วนะคะส่วน ชาวเมษค่ะคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวจะทำอะไรธุรกิจอะไรร่วมกันโอกาสมาอยู่แล้วค่ะนะคะธุรกิจอสังหาก็ยังได้ธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะแต่การทำอะไรร่วมกันมันจะเกิดความมั่นคงเกิดความสำเร็จแล้วก็บางท่านก็จะมีโชคกับคู่ด้วย ส่วนคู่ไหนที่ ตรงนี้หมายถึงอะไร ตรงนี้หมายถึงว่าระวังใครที่ไม่พร้อมมีลูกระวังมีลูกแบบไม่รู้ตัวนะคะความหมายตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะส่วน สำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจจุดเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเชื่อว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือก รักทางเลือกเกิดขึ้นนะคะส่วนสำหรับคนโสด เสน่ห์วาจาค่ะไม่ว่าคนนั้นที่คุณไปคุย เป็นเรื่องของการค้าเป็นเรื่องของธุรกิจก็ตามนะคะมันคือเสน่ห์วาจาและบางท่านก็มีโชคกับเพศตรงข้ามด้วย ชาวราศีเมษทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูค่ะงาน ดาวพุธเป็นเล็งงานนะ บางท่านเกิดโอกาสอะไรใหม่ๆในงานที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ โอเคเขาฟ้องมาว่างานใหม่ๆจะเกิดความสำเร็จ งานร่วมกันกับเครือญาติก็ได้นะคะบางท่านได้ทำงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือทำธุรกิจร่วมกันกับเครือญาติช่วงนี้ก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะคะต้องดีขึ้นใครไปทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการแบบว่า กับคนหมู่มาก การไปทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการปรับแก้กับปรับไขอะไรอย่างนั้นก็มีโอกาสรวมไปจนถึงช่วงนี้หลายๆท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสู่โอกาสอะไรใหม่ๆมันเป็นจุดสิ้นสุดของปัญหาได้ไหมได้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งกลายเป็นโชคในชะตานะคะบางท่านเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีค่ะรวมไปจนถึงบางท่านทำธุรกิจอสังหา นะคะ ส่วนคนทำธุรกิจอสังหาก็หมายถึงการลงทุนนี่แหละของคุณเองรวมไปจนถึง บางเคสก็จะมองว่า บางทีนะ ก็อาจจะหมายถึง ทำอะไรร่วมกันกับคนในบ้านบางทีมันก็อาจจะมีในเรื่องผลประโยชน์อะไรต่อกันบ้าง นะคะที่มันเป็นปัญหาบ้างก็ต้องเคลียร์ใจกันต้องเคลียร์ใจกัน มันมีจุดเปลี่ยนแปลงฟ้องขึ้นมาให้อีกแล้วว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่อะไรใหม่ๆบุกเบิกสิ่งใหม่ๆจะนำพาโอกาสของคุณสู่ความก้าวหน้ามันหมายถึงความสำเร็จงานหนักๆงานเหนื่อยๆงานที่ต้องไปปรับแก้ปรับไขได้ไหมได้นะคะตรงนี้มันเป็นการปรับแก้ปรับไขรวมไปจนถึงช่วงนี้คุณอาจจะต้องแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้งานของคุณมันก้าวหน้าได้เช่นกันของชาวราศีเมษอันนี้คือเรื่องดีของคุณเองในเรื่องของงาน ดาวประจำตัวของคุณเป็นสถิตภพอรินะคะบางท่านก็คิดว่าตัวเองจะต้องมีปัญหาแต่ดาวประจำตัวสถิตภพอริตรงเนี้ยนะมันหมายถึงตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของชาวราศีเมษด้วยเจอปัญหาอะไรต่างๆนานาก็เอาชนะปัญหาอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะหรือต้องแก้ไขปัญหาหนักๆก็ตามรวมไปจนถึงงานที่คุณจะต้องไปแก้ไข งานแก้ไขมีเยอะแยะหลายวิชาชีพ ขายของสุขภาพอย่างเงี้ยน่ะ ได้นะงานช่างอย่างเงี้ยงานแก้ไขอย่างเงี้ยงานที่ปรึกษาอย่างเงี้ยคุณจะบางท่านทำงานเป็นที่ปรึกษานะคะก็มีโอกาสที่ดีทั้งนั้นของคุณเองแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรความรับผิดชอบอะไรที่มันหนักๆใหญ่ๆเช่นกันแต่มันจะเป็นความสำเร็จมากๆนะคะเป็นความสำเร็จมากๆของคุณเอง ทีนี้เรามาดูใครที่ต้องติดต่อการค้าทางไกลก็มีโอกาสนะก็มีโอกาส ความมั่นคงในอาชีพการงานของคุณจะเกิดขึ้น นะคะทุกประเภทค่ะไปตกลงไปเจรจาก็จะเกิดโอกาสความสำเร็จของคุณเอง มาดู ในเรื่องของการเงินการทอง ดาวพุธคือดาวการสื่อสารการเจรจาไปโยกถึงการเงินนะคะคำพูดวาจาของคุณอะ โอ้โหเป็นที่ไว้น่าเชื่อถือ หรือไหวพริบสติปัญญาที่คุณจะต้องไปตกลงต่อรองอะไรใดๆมันก็มีความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีการเงินของคุณต้องดีค่ะเพราะการเงินคุณนะคะยังได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์และตั้งแต่22สิงหาดาวการเงินของคุณก็มาอยู่ร่วมกับดาวพุธอีกนะคะตรงนี้ก็ส่งเสริมอีกนะคะดาวการเงินกับดาวพุธเนี่ย ขอเก็บก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะคะ มันก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการเงินการทองคุณมีปัญหาอะไรในเรื่องการเงินคุณก็จะมีคนเข้ามาช่วยหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณในเรื่องของการเงินการทองพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายเสน่ห์วาจานำพาเงินทั้งนั้น คำพูดของคุณก็ต้องเป็นที่น่าเชื่อถือและบางท่านก็จะมีโอกาสได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการเงินด้วยใครที่ต้องไปทำงานติดต่อการค้าทางไกลนะคะดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนมรณะ ใครที่ต้องไปติดต่องานทางไกลงานต่างถิ่นแดนไกลหรือคุณจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปติดต่อไปตกลงงานก็จะนำพาโอกาสโชคทางการเงินบางท่านมีโชคลาภผลคือผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินบางสิ่งบางอย่างเงินเก่าๆอะไรก็ได้เกิดขึ้นได้เช่นกัน นะคะตรงนี้และมันจะหมายถึงอะไรการสิ้นสุดปัญหาค่ะโชคใหญ่มาโอกาสใหญ่ๆมาของชาวราศีเมษมันกลายเป็นการสิ้นสุดปัญหาเพื่อโอกาสอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นอย่าลืมว่าเดี๋ยวช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้ดาวงานของคุณจะเดินถอยหลังไปอยู่ร่วมกับดาวราหูเป็นคู่มิตรใหญ่คุณกำลังจะมีโชคมีลาภผลการติดต่องานก็คือเงินนี่แหละนะคะบางท่านได้รับทรัพย์จากเงินก้อนด้วยนะคะแล้วก็บางท่านมีโชคทางการเงินเข้าช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนอีกต่างหาก นะคะช่องทางอื่นได้ไปตกลงไปค้าขายซื้อขายบ้านก็มีโอกาสที่ดีนะคะจะทำธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็มีโอกาสที่ดีใครต้องการอยากจะได้รถใหม่ก็อาจจะมีโอกาสได้รถใหม่ด้วยตรงนี้ทรัพย์สินเคลื่อนที่ได้ด้วยเช่นกันเยอะแยะทรัพย์สินเคลื่อนที่ได้นะคะ ทรัพย์สินเคลื่อนที่ได้สมัยนี้บางทีอย่างยกตัวอย่างเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิว พวกโน้ตบุ๊กพวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันก็เป็นเงินนะคะตรงนั้นก็จะมีโอกาส ได้ของใหม่นะคะบางท่านก็ได้ของใหม่ตรงนี้นะนั่นคือค่าใช้จ่าย โอเคนะคะส่วน ในเรื่องของการเงิน ใครที่แบบว่ามีปัญหาอะไรอึดอัด กับใครบางคน นะคะก็จะต้องมีการตกลงไกล่เกลี่ยกันได้ค่ะ นะคะในเรื่องการเงินการทองนะหรือใครที่พุ่งเป้าแล้วล่ะฉันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วในสิ่งที่ฉันเลือกจริงๆอันนั้นถูกเส้นถูกทางกับตัวเองถูกจริตกับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาอยากจะไปทำอะไรอย่างนั้นน่ะโอกาสความสำเร็จมันมา ชื่อเสียงมาด้วยอีกต่างหาก ที่สำคัญ คุณกำลังจะพบโอกาส ลาภผลโชคลาภความสำเร็จเงินทองอ่ะ มาดูค่ะ บางท่านได้รับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่นะ มาดูกันนะคะ ใครต้องการหุ้นส่วนใหม่ มีโอกาสได้หุ้นส่วนใหม่ ใครทำงานไปเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังที่ปรึกษา โอ้โหความก้าวหน้ามา มันก็หมายถึงความสำเร็จความมั่นคงในอาชีพการงานของคุณเองนี่แหละเขาเรียกว่าโชคชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีด้วย นะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้น นะของชาวราศีเมษ บางท่านก็กำลังจะมีโอกาสมีโชคด้วยค่ะ โชคผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมโชคผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนและใครก็ตามที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับวิชาการความรู้ หลายอาชีพมากเลยวิชาการความรู้ งานแพทย์งานหมองานวิชาการงานที่ปรึกษาเบื้องหลังต่างๆ โอกาสมาทั้งนั้น นะคะ งานที่ต้องไปแก้ไขอย่างเงี้ยโอกาสก็มา โอเค ส่วนบางท่านการทำงานก็ระวังอย่าประมาทเลินเล่อของมีคมอะไรแบบนั้นได้หมด นะคะการทำงานหรืออยู่ดีๆอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของใหม่เข้าบ้านก็มีนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักบ้าง ความรัก ของชาวเมษ เป็นยังไงบ้างถ้าเสียงภายนอกเข้ามาเนี่ยดังเข้ามาต้องขออภัยมากๆนะคะ เพราะว่า มีช่างมา ซ่อมบ้าน โอเคค่ะความรักของชาวราศีเมษ คู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือคุณหรือคู่ของคุณก็ได้จะมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อตกลงเจรจาการงานธุรกิจนะคะตรงนี้จะส่งผลดีหรือชาวราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันกับคู่ก็ได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวก็ได้ลองวิกเอนด์ได้หมด นะคะตรงนั้นน่ะได้หมดทั้งนั้นจะทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน โอกาสมาค่ะ นะโอกาสมา ก็เชื่อว่าได้คู่นี่แหละต้องช่วยต้องส่งเสริมละ นะคะส่วน มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นะคู่รักครอบครัวถ้าจะมีปัญหาอะไรที่ต้องปรึกษาหารือกันหรือต้องเคลียร์ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณกับคู่ต้องปรึกษาหารือกัน นะคะมันก็ จะคลี่คลายชาวราศีเมษจะมีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนมีโชคกับคู่ก็ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนมาจากงานได้ มาจากงานได้ทั้งนั้นนะคะตรงนี้มีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนด้วยโอเค ส่วน ชาวเมษ ถ้าปัญหาตัวเองเหรอ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพเราก็มองว่าคุณก็ ปรึกษาหารือแพทย์ รักษาสุขภาพดีขึ้นอยู่แล้วนะคะเพราะดาวประจำตัวเองด้วยแหละ นะคะดาวประจำตัวเองใครบอกว่าดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้ไม่ดี มันได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเมษน่ะเป็นราศีปัสสาวะเป็นราศีสัตว์บกต้องมีดาวอยู่ภพนี้ด้วยมันถึงส่งผลดีมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงแล้วก็ระวังนิดนึงคู่ไหน <laughs> ไม่อยากจะมีลูกป้องกันดีๆนะ คะแต่ถ้าคุณตั้งใจอยากจะมีลูกเลย เปิดปุ๊บติดปั๊บได้ไหมได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะลองวันหยุดยาวลองวีคเอนด์ไปเที่ยวค่ะนะคะมีโอกาสด้วยเช่นกัน มาดั่งใจมาได้ดั่งใจเลยช่วงนี้ มาดูกันค่ะ ใครที่ต้องการมีนะ งานไปเกี่ยวข้องอสังหารับเหมาทุบตึกก่อสร้างช่างวิศวะต่างๆมีผลสำเร็จ จะทำบ้านได้จะทำบ้านขายได้จะปรับปรุงบ้านได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก อยากจะบอกว่าใครที่มีปัญหาความรักอ่ะมันอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง การไม่เข้าใจกันการผิดใจกัน ต่างๆรักทับซ้อนเกิดขึ้น นะคะรักทางเลือกเลือกทางรักเกิดขึ้น ตรงนี้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเอายังไงดีฉันจะตัดสินใจยังไงดีกับความรักจะทนพยายามต่อไป กับปัญหาจะแก้ไขปัญหาหรือจะเลือกเริ่มต้นใหม่ดีอันนั้นก็อาจจะเป็นคุณได้แต่ในบางเคสจะรู้สึกได้ว่าที่คุณไม่เคยรับทราบมันก็จะรับทราบเพราะมันเป็นเรื่องรักทับซ้อน รักทางเลือก มีคู่ทับซ้อนค่ะ นะคะมีคู่ทับซ้อนหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขากลับไปติดต่อพัวพันกับคนเก่าๆของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นด้วยอีกต่างหาก นะเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าถ่านไฟเก่าอะไรแบบนี้ได้ทั้งนั้นนะคะชาวราศีเมษมีอะไรก็ใช้ความพยายามคุยกันให้เข้าอกเข้าใจแต่บางเคสจะไม่บางเคสกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกำลังจะตัดสินใจการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องความสัมพันธ์เพื่อชัดเจนชัดเจนในที่นี้ก็ในเมื่อเขาไม่รับผิดชอบอะไรใดๆก็ได้หรือเขายังไม่ชัดเจนอะไรใดๆกับคุณคุณก็อาจจะต้องตัดสินใจได้นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันเป็นการสิ้นสุดเพื่อโอกาสใหม่ๆไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขา สิ้นสุดเริ่มต้นใหม่เขาเรียกรักทางเลือก มาดู คนโสด คนโสดมีโอกาสพบรัก มากๆเลยคุณอาจจะได้เพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมคุณด้วยวาจาอาจจะหมายถึงธุรกิจได้นะวาจาเสน่ห์วาจาอย่างเงี้ยคำพูดคำจาของคุณเนี่ยมันหนักแน่นมันมั่นคงอย่างเงี้ยไปตกลงไปเจรจาอะไรใดๆก็จะประสบความสำเร็จกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกิจนะคะและก็บางท่านก็จะมีโชคกับเพศตรงข้ามเกิดขึ้นได้เช่นกัน ความรักหรือบางท่านช่วงนี้อาจจะพบรักในเรื่องของสายงานได้ไหมได้ นะคะการไปติดต่องานได้รักคนไกลได้หมดเลยนะคะรักคนไกลรักทางไกลได้ทั้งนั้นของชาวราศีเมษเนี่ย ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะตะกี้พูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะบางท่านได้พบรักรักคนไกลรักทางไกลอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะแต่บางท่านก็ได้คนเก่า เก่าๆไกลๆเก่าด้วยไหม มันอาจจะเป็นเพื่อนมิตรภาพหรือเปล่า ตรงนี้ซะมากกว่าแต่ก็จะมองว่าชาวเมษคุณมีตัวเลือกเข้ามาในช่วงจังหวะนี้และบางท่านก็จะมีโชคกับเพศตรงข้ามด้วย นะคะของชาวราศีเมษนะเท่าที่เห็นนะหลังจากการเปลี่ยนแปลง ตะกี้เบื้องต้นจริงๆพูดผิดพูดดาวศุกร์ไปดาวเจ้าเรือนมรณะเฉยเลย นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ โชคเพศตรงข้ามผลประโยชน์กับเพศตรงข้ามผลประโยชน์จากคู่ค้าคู่เจรจาคู่ธุรกิจค่ะถ้าใครไม่ได้มีรักก็หมายถึงผลประโยชน์กับเพศตรงข้ามผลประโยชน์จาก คู่ธุรกิจของเรานี่แหละกับลูกค้าของเราเองนี่แหละมันเป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคอ่ะ แล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะหมายถึงความรัก นะหลายๆท่านก็อาจจะหมายถึงความรักทางเลือกใหม่ได้ส่วนบางท่านก็อาจจะหมายถึงอาจจะมีใครเก่าๆเข้ามาหาคุณก็ได้ เก่าๆบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เก่าเขาเข้ามาดีฉันก็ไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครใหม่ๆฉันก็ลองสานสัมพันธ์กับเก่าๆดูอันนั้นก็มีโอกาสนะอันนั้นก็มีโอกาสด้วยนะคะชาวโสดแต่บางทีก็อาจจะหมายถึงเปิดใจเปิดตัวกับรักและรวมหมายถึงทั้งเก่าและใหม่เข้ามาให้คุณได้เลือกตัดสินใจว่าคุณจะเลือกตัดสินใจอย่างไรดี แล้วก็ตรงนี้ คนไกล นะคนไกลค่ะ รักต่างถิ่นแดนไกล รักจากการเดินทาง นะความรักทางไกลมาแล้วอะเนี่ย <coughs> โอเคความรัก นะความรักเกิดขึ้นมีคนเข้ามาจีบคุณแต่การที่มีคนเข้ามาจีบคุณบางทีชาวราศีเมษคุณก็จะรู้สึกถึงแบบว่าคุณก็ยังไม่ เขาเรียกว่ายังต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร นะคะเพราะบางทีอ่ะ เราก็อย่าเพิ่งไปไว้เนื้อเชื่อใจใครเพราะสุขพุทธอีกคู่อย่าดูเบาอันนั้นอ่ะนะคะก็ต้องอย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครหรือดูซิว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นคุณก็ต้องตรวจเช็คของคุณเองนะคะก็ประมาณนี้สำหรับชาวโสดอ่ะทีนี้เรามาดูกัน บทสรุปของคุณ โชคโอกาสใหม่ๆโชคทั้งการเงินโชคทั้งความสำเร็จ เจอปัญหาอะไรก็แก้ไขปัญหาสำเร็จไปวิ่งเต้นไปตกลงไปติดต่อไปเจรจาก็จะประสบความสำเร็จ นี่คือในเรื่องของงานอุ๊ยตายแล้วเปิดไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะคุณ ฮะเปิดไพ่ของคุณนี่ดีมากๆเลยทั้งการงานและทั้งการเงินที่คุณคาดหวังความสมหวังสมปรารถนาก็จะเกิดขึ้นค่ะ นะคะของชาวราศีเมษนะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ จะมองในมุมมองว่า ก็ต้องคุยกันดีๆนะคะบางท่านก็เข้าใจแหละว่าบางทีมันก็เบื่อหน่ายเบื่อเซ็งต่อกันบ้างอ่ะมีปัญหานะคะลิ้นกับฟันบ้างบางทีเราก็ต้องคุยกันดีๆสื่อสารกันดีๆปรับความเข้าใจกันดีๆแต่บางท่านก็ไม่บางท่านเพราะมีส่วนเกินเข้ามาแล้วรักคู่รักทับซ้อนหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมีทางเลือกใหม่ นะคะส่วนชาวโสดมีโอกาสพบรัก คนไกลคนมีตำหนิได้ทั้งนั้นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นแต่จุดเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมันหมายถึงคุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆที่มันมีโอกาสความก้าวหน้า เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่าความสำเร็จความก้าวหน้าเกิดขึ้นของชาวราศีเมษ ปัญหาเก่าๆจบสิ้นค่ะถ้าไพ่แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงการสิ้นสุดของปัญหาการเริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆหรือคุณกำลังจะมีอะไรใหม่ๆที่ดีกับชีวิตของคุณ นะคะของชาวเมษก็น่าจะประมาณนี้ของชาวราศีเมษขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ยังติดตามรับฟังรับชมแล้วก็ FC ท่านไหนที่คลิปไม่เด้งไม่แจ้งเตือนคุณก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้หรือบางท่านก็กดเข้าไปฟังที่หน้าช่องได้เช่นกันขอขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะคะทุกกำลังใจขอให้ชาวราศีเมษช่วงนี้โอกาสมาเงินมาความสำเร็จมาปัญหาแก้ไขปัญหาได้เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้เช่นกันงานหนักๆงานเหนื่อยๆงานที่ต้องไปปรับไปแก้ไขขายสินค้าแก้ไขขายสินค้า ยกตัวอย่างใครทำการค้าขายอย่างเงี้ยใครไลฟ์สดขายของของสุขภาพของแก้ไขอย่างเงี้ยได้หมดอ่ะนะคะตรงนี้ของคุณเองอ่ะอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะเงินออนไลน์เงินทางไกลก็เกิดขึ้นวาจาวาทศิลป์ตอนนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะคะการสื่อสารคือสิ่งสำคัญมากๆกับชาวราศีเมษขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ